ได้มา2 งวดติดแล้ว จับปิงปองบ่คะหรือว่าจุดธูป
จุดธูป
อ๋อจุดธูปเอา
แต่มันเป็นตัวกลับ
เป็นตัวกลับ
แต่2 งวดเกือบ2 ล้าน
ป้า
วันก่อนหรือว่าวานก็เอาไปแก้
เออ มันแม่ว่าดีจ้า มันเข้าห้าน้อยบ่หรือว่าจังไดห้าน้อยบ่ โอ
มาเรื่อย้ๆมาจะเก้ามาเดี๋ยวรถให้มา
สามตัว
มาจะเก้าจุด
เข้าสามตัวเลยโอ้มันนี่มาพอกัน <laughs> อยู่ศาลอีกแล้ว
299ใช่ไหม
มาแก้บนอยู่นี่ก็ถือบ่คะหรือว่าจั่งใด อ๋อ อยู่นี่ก็ถือ ป้าได้สามตัวเลยบ่แม่ แม่ก็สิแก้บนนำบ่นี่ โอ้มา เบิดสุคนเลยเนาะค่ะเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ที่ไปเจอกันนะคะ ที่กระท่อมสูงวันนั้นนะคะ หลวงปู่สวงกระท่อมสูงนะคะ จากผู้โชคดีนะจากอุบลราชธานีเดินทางมาอีกแล้วนะคะ มาแก้บนนะคะ
เจ้าเดียวกันแต่เห็นมาแล้วสะดุดตาตรงนั้นก็เลยไปแวะตรงนั้นก่อน
นี่ อืม
แดงเพราะว่าเป็นกำลังเดิน
อืม
มาหลาย
<laughs>
วัน
จุด
วายง่ายอยู่ดอกคนบ่หลาย
นั้นเขาได้สามตัวตรง
บ่
แล้วก็พอเพิ่นสามงวด
ขออยู่กระท่อมสูง
ใช่
ได้สามตัวตรง
ได้สามตัวตรงแต่ว่า
จุดได้ตัวไหนเนาะ
ก็365แต่ออก935
365ออก395โอ้ ได้สามตัวตรงนะคะ จากผู้โชคดีได้ทุกงวดนะคะ
เดี๋ยวให้เพิ่นจัด
ได้มา2 งวดติดแล้ว จับปิงปองบ่คะหรือว่าจุดธูป
จุดธูป
อ๋อ จุดธูปเอา
แต่มันเป็นตัวกลับ
เป็นตัวกลับ
แต่2 งวดเกือบ2 ล้าน
ป้า2 งวดเออ2 งวดก็เกือบ2 ล้านเนาะ อุ้ยโชคดีมากเลย เนาะ ถือว่าเป็นบุญนะคะ เป็นบุญมีโชคมีลาภ นะคะ วันนี้จะมาจุดหรือเปล่าคะ วันนี้จะมาจุดอีกวะ
แกก็มาจุดแต่แกไม่อยากออกกล้อง
อ๋อไม่อยากออกกล้อง <laughs> ไม่อยากดัง
ไม่อยากดัง
<laughs> เดี๋ยวเราถามกับคุณพี่ดีกว่าเนาะทางนั้นเนาะเป็นแฟนของคุณน้องไหมคะอ๋อเป็นแฟนเนาะไม่อยากออกกล้องนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่อยากออกกล้องก็เอาแต่ตัวเลขก็ได้นะคะ บูชาธูปเสียงทายนะคะ จะไปจุดต่องวดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อุ้ยเลขทะเบียนรถเลยพี่
ทะเบียนรถเลย
ใช่
ตัวไหนเนาะ
ทะเบียนรถเลย
ทะเบียนรถตัวไหนเนาะ
ทะเบียนรถที่เราขี่มาไงที่ลุงปู่นั่งมาด้วยอะ
4 848อ๋อ848อ๋อ848ก็
คุณแม่ให้แล้วแต่เหมือนกลัวไม่เนี่ยเท่าไหร่ก็
อืม
อันนี้ก็สวย <laughs> โอ้ย317งวดที่แล้วนะซื้อเยอะมากเลยนะ
หวยมันไม่แน่ไม่นอนหรอกเนาะ
จุดสองดอกใช่ไหมคะ
ไปไปมามาอยู่นะ
จุดสองดอกค่ะ
เออ317
มีตัวนี้กับตัวนี้แต่ชอบทั้งสองตัวเลยตาม
อืม จ้ะ
เดี๋ยวตามอีกสวยค่ะ
เลขสวยเนาะ จ้ะ เลขสวยขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย
ทะเบียนรถเฮาตัว
โอ
เด้
นี้ล่ะ
้
อจ้ะ
ก็นั่นแหละสวยมากทะเบียนรถเราเลย
ทะเบียนรถเฮา
แล้วก็ 317ก็สวยสวยมาก
จ้ะทะเบียนรถ จ้ะ ขอให้โชคดีอีกจ้า เด้อแม่ขอให้ได้อีกจ้ะ
84
เลขงามงาม
ก็ได้40,000ตัววันไป
อ๋อไปมันได้สามตัวตรงเนาะ
เนี่ยวันไปหลวงปู่สวงนั่น
จ้า ไปหลวงพ่อสวงไปกระท่อมสูงเนาะ ได้สามตัวตรงเลยได้40,000บ่ค่ะ งวดที่แล้วมาได้จากตรงนี้ได้ประมาณเท่าไหร่นะ
เกือบล้าน
เกือบล้านบาท
มีเก่ามีสาม
ได้เกือบล้านนะคะ วันนี้มาแก้บนงวดที่แล้วเนาะ ซึ่งเป็นผู้โชคดีมากๆเลยนะคะ
แล้วก็พ่อมี
ค่ะก็ซื้อชุดนะคะสอบถามกับคุณพี่ผู้ชายนะคะว่ามาแก้บนงวดที่แล้วได้เกือบล้านนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ไปได้ที่กระท่อมสูงนะคะก็ได้40,000
รถล้าน
บาทนะคะ
สามใบเท่าไหร่
ก็ เป็นผู้โชคดีนะคะมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ขอต้องกัน ชอบ
ได้ตัวเด็ดเลยวะ ซื้อไว้ตัวไหนเนาะ
ว่าอันนี้ซื้อเลขเจ้าของคือ
อ๋อเลขเจ้าของ ตัวไหนเนาะเลขเจ้าของ <laughs> ซื้อตัวไหนคะเมื่อกี้นี่13897กับ913 897กับ ถูกไหม897กับ913โชว์ตัวเลขเยอะไม่ได้เด้อนะคะผิดกฎช่อง YouTube นะคะ ให้ท่านผู้ชมฟังแอดให้ดีๆนะคะ ฟังแอดคุยนะคะเพราะว่าโชว์ตัวเลขเยอะๆอาจจะผิดทางช่องผิดกฎ YouTube นะคะเดี๋ยวโดนปิดช่องนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะมาสรุปแนวทางนะคะจากผู้โชคดีนะคะที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะจาก อุบลราชธานีนะคะซึ่งเป็นคนที่ ดวงเฮงนะคะ ดวงเฮงมากๆนะคะ ได้จากศาลแม่ฮันนี่2งวดติดแล้วนะคะได้ประมาณเกือบ2ล้านนะคะ2งวดเกือบ2ล้านนะคะท่านผู้ชมล่าสุดนะคะก็ถูก3ตัวตรงนะคะที่ กระท่อมสูงนะคะ ได้ประมาณ 40,000 บาทอีกนะคะ ค่ะก็แนวทางจากผู้โชคดีก็ให้848ตรงทะเบียนรถพอดีนะคะแล้วก็317นะคะจุด2ดอกเด้อนะคะ เหมือนแม่บอกว่าให้จุดประมาณ2ดอกประมาณนี้นะคะคุณน้องก็สื่อแบบนี้นะคะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมนะคะเป็นเพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะคะแนวทางจากผู้โชคดีเผื่อดวงเฮงเผื่อดวงปังเหมือนกับคุณน้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะจากผู้โชคดีเด้อนะคะก็ จุดได้ทะเบียนรถนะคะ848นะคะท่านผู้ชม นี่ บอกว่าจุดได้ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ ธูปนะคะ แอดคิดว่าจะจุด2ธูป2ดอกเนาะ แต่ว่าจุดได้อันแรกก็คือ848ทะเบียนรถ จาก ผู้โชคดีพอดีนะคะ อันนี้นะคะก็ อาจ จะจุดอีกนะคะเหมือนว่าบอกให้จุดอีกนะคะ3มาแล้วนะคะ848นะคะจุดก่อนนะคะ
แม่บอกว่า
ใช่
ต่อไปยายก็ด่าอยู่ทำไมพูดแบบนี้ก็เราไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
แล้วยายไหนด่าแม่
ก็เหมือนแม่เหมือนยายทำไมพูดแบบนี้ถ้าไม่ตั้งใจเธอจะไปทำไมประมาณนี้นะเนาะ
อ๋อ
ก็คือถ้าเราตั้งใจเราก็จะมีขันดอกไม้มีอะไรดีๆไปให้ปู่ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ก็บอกตอนไปพูดได้เต็มปากเลยว่าตั้งใจไปหาปู่วันนี้จะลูกจะมาขอฮานอยก็ถามบอกปู่ไป ลูกจะขอ3 รอบเลยนะมีฮานอย3 รอบก็เลยบอกปู่ ขอ3 ตัวตรงๆด้วย บอกปู่ ก็ใส่ขันห้าขันแปดไปขอกับปู่วันก่อน
อืม เมื่อวาน เมื่อวันก่อน
เมื่อวานก็ไปจะ
อืม
เอา ปัจจัยเอาผลไม้ไปให้ปู่ไงพอสำเร็จแล้วก็เลยไปให้ปู่
อืม
ทีแรกกลับมาซื้อทิ้งไว้รอบ4 โมงมันออกมี4 รอบใช่ไหมฮานอย
จ้ะ
แล้วพอจุดได้ก็เลยซื้อไว้ มาลุ้นตัวเองมาลุ้นรอบ5 โมงก็นึกว่าตัวเองไม่ถูก ก็เลยบอกว่าน้อยใจบอกว่าปู่ขาสงสัยปู่ไม่อยากให้ลูกไปใช่ไหมก็มาพูดกับภาพตรงที่อยู่หน้ารถนะ
อืม
จำได้ไหม
จ้ะจำได้จ้ะ
ที่อยู่หน้ารถ ปู่ไม่อยากให้ลูกไปใช่ไหมก็เลยบอกปู่ พอมาจะมาซื้อเลข รอบ 6:30เห็นยอดตัง 50,000 กว่าบาท
อืม
อ้าวตังมาจากไหน ก็มาดูถูกตั้งแต่รอบแรก4:30ตรงๆนะก็หมุนมาจุดได้395
อืม
เอ้ย365
ค่ะ
ก็หมุนไปได้9กับเลข6ก็จะเขาซื้อเป็นแบบ6กลับมันก็เลยถูกตรง
ก็เลยได้ตรงอีก
ๆได้ตรงได้ตรงได้ตรงแล้วก็ได้2ตัว
อ๋อ
แล้วก็มีรอบนั้นกดผิดถ้างั้นก็ได้3รอบจริงๆนั่นแหละก็ 42 42ออกตั้ง3รอบหนุนวันนั้น
อืม อืม อืมจ้ะ
42ก็ถูก
อืม
ประมาณ50,000 กว่าบาทวันนั้น
<laughs>
ดีใจมากเพราะว่าไปหาปู่
จ้ะ อืมไปแล้วเจอคุณป้าไหมคะ
ไปแล้ว ฮะ
เจอคุณลุงไหม
เจอก็เจอคนลุงก็เอาปัจจัยไปใส่ให้ปู่
เอออยู่นะ อ๋อ ค่ะ
ก็ดีใจ
เออ
แต่วันนี้มาหาแม่เพราะว่า เคยมาอยู่มาหาแม่ก็สำเร็จเหมือนกันเลขแม่ก็เข้า
อืม แม่ก็ให้อยู่เนาะ
ใช่ที่ซื้อลอตเตอรี่เยอะๆก็ได้จากแม่ไปนั่นแหละ
อื
ที่ว่า 960
ม จ้ะ
กับไอ้นั่น 910น่ะ
ถือว่ามีดวงด้วยแหละถือว่ามีดวงด้วย
ใช่
มีบุญมีดวงมีโชคมีลาภวาสนามีหมดเลยอ่ะ ถ้าไม่มีก็คงไม่ได้ไม่ถูก